สวัสดีครับ ช่องพ่อสมชายคุณศรีนะครับ มาดูอ่างห้วยไร่นะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยไร่นะครับตำบล อำเภอตำบลม่วงอำเภอบ้านม่วงนะครับ จังหวัดสกลนครอ่างเก็บน้ำบ้านห้วยไร่นะครับบ้านอ่างห้วยไร่นะครับ ดูนะครับ ดูบรรยากาศอ่างนะครับพี่น้อง ดูทางนี้มั่งครับ ป่าเขารำเนาไฟครับ นะครับพามาดูอ่างครับ อ่างห้วยไร่ครับ อ่างเก็บน้ำอ่างห้วยไร่ครับ ดูนะครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับ ดูบรรยากาศ นะครับข้างล่างก็เป็นข้าวครับ บนนะครับเป็นอ่างน้ำนะครับ ต้นตาครับ อ่างห้วยไร่นะครับ วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ นะครับเดินสัญจรไปมานะครับ อ่างห้วยไร่นะครับ ดูวิวชอบอ่างนะครับ ดูนะครับ หลังอ่างนี่จะเป็นข้าวนะครับ บรรยากาศสวยงามครับอ่างห้วยไร่ครับ อ่างห้วยไร่อ่างห้วยไร่นะครับ ดูนะครับ อ่างห้วยไร่ ดูบรรยากาศรอบๆอ่างนะครับ อ่างนะครับ อ่างเก็บน้ำบ้านอ่างห้วยไร่ตำบลม่วงอำเภอบ้านม่วงจังหวัด สกลนครนะครับ ดูนะครับดูอ่างครับ ทิวทัศน์นะครับ ฟังเสียงดนตรีฟังนะครับ ฟังนะครับอ่างห้วยไร่นะครับ สวยงามครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ ธรรมชาติครับ ฟังเสียงดนตรีเพราะๆไปด้วยนะครับ อ่างเก็บน้ำบ้านอ่างห้วยไร่นะครับ ทางทิศตะวันตกนะครับ ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อสมชายคุณสีกับพ่อสมชายคุณสีสองด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนๆชาว YouTube หายทุกข์หายสุข หายโรคหายภัยนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองและสุขภาพดีนะครับ อยู่ดีมีสุขครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ